มีใครสงสัยกันบ้างไหมครับว่า reflex2 นั้นทำงานยังไง และไอ้ Frame Warp ที่ nvidia พูดถึงเนี่ยมันคืออะไรทำไมลด latency เหลือหลักหน่วยได้เมื่อเทียบกับเวอร์ชันก่อนหน้า ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายวิธีการทำงานของมันให้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เรื่องของ latency กันก่อนว่า latency นั้นเกิดจากอะไร และ reflex 1 นั้นทำงานยังไง เพื่อที่ได้เข้าใจหลักการทำงานของ reflex 2 ได้อย่างถ่องแท้นะครับ โดยปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เกิด latency ขึ้นเนี่ยก็คือการส่งข้อมูลมันมี delay นะครับ เพราะการจะส่งข้อมูล input จากเมาส์ไปที่ CPU แล้ว CPU ส่งไปให้การ์ดจอ ซึ่งระหว่าง CPU แล้วก็การ์ดจอเนี่ยก็จะมีการส่งข้อมูลหลากหลายอยู่แล้วนะครับ เช่น texture หรือว่าข้อมูลเกมต่างๆ ทำให้เกิดการรอคิวของข้อมูลขึ้น และเมื่อการ์ดจอได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ถึงจะค่อย render ภาพออกมาที่จอนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อฮาร์ดแวร์ที่สามารถลด latency ลงได้ โดยการหาซื้อเมาส์ที่มี polling rate สูงๆ อย่าง 1,000 Hz 4,000 Hz หรือ 8,000 Hz นะครับ เพื่อให้มันยัดข้อมูลจากเมาส์ใส่ CPU เนี่ยได้ถี่ขึ้น หรือจอที่มี response time ต่ำๆ เพื่อให้จอเนี่ยตอบสนองต่อภาพที่ส่งมาจากการ์ดจอได้ไวขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีการลด latency ที่อยู่นอกเครื่องนะครับ ส่วนในเครื่อง PC นั้นก็ยังมี latency เกิดขึ้นอยู่ดี โดย latency นั้นจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าการ์ดจอมัน render ได้เร็วแค่ไหน ถ้า render ได้เร็วความถี่ของภาพมันก็จะเยอะทำให้เกมมีการตอบสนองที่รวดเร็ว แต่ถ้าการ์ดจอ render ได้ช้าเกมก็จะมีอัตราการตอบสนองที่ช้าตามไปด้วย เพราะระยะเวลาความห่างของภาพมันนานขึ้น แต่ทีนี้ครับเวลาที่การ์ดจอมัน render ภาพได้เร็วมากๆเนี่ยแต่ CPU ก็มีการส่งข้อมูลจำนวนมากให้กับการ์ดจอเหมือนกัน แต่ข้อมูลมันก็มีคิวของมันอยู่นะครับ เช่นภาพกำลังจะ render แต่ข้อมูลจากเมาส์เนี่ยมันส่งมาให้ไม่ทัน นั่นก็แปลว่าภาพที่มัน render เสร็จไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าข้อมูลของ Input จากเมาส์เนี่ยมันจะถูก render ในเฟรมถัดไปแทนนะครับ nvidia Reflex ก็เลยเข้ามาแก้ในจุดนี้โดยการลดความถี่ในการส่งข้อมูลลง เพื่อลดการสะสมของ Render Queue ระหว่าง CPU แล้วก็ GPU นะครับทำให้ระบบ Render Frame เร็วขึ้น เพราะการส่งข้อมูลล่วงหน้าที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดอาการหน่วง แต่มันก็ยังไม่สามารถส่งข้อมูลเข้าไปทันทุกเฟรมได้นะครับ nvidia ก็เลยต้องมี reflex2 มาแก้ตรงจุดนี้อีกที โดยการเอาข้อมูล Input จาก CPU เนี่ยมาคำนวณด้วย AI เพื่อที่จะได้รู้ว่าตำแหน่งจริงๆของเมาส์เนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนในภาพแล้ว แล้วก็ขยับพิกเซลบางส่วนให้ตรงกับจุดที่ควรจะอยู่ในภาพ โดย nvidia จะเรียกระบบนี้ว่า Frame Warp นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับการ die cut ภาพแล้วขยับใน Photoshop นั่นแหละทำให้พื้นหลังมันแหว่งเป็นรูไป แล้วค่อยใช้ AI มาเติมภาพในส่วนที่ขาดหายไปเพื่อให้ภาพนั้นมีความสมบูรณ์โดยใช้ข้อมูลจากพิกเซลก่อนหน้า ข้อมูลสีแล้วก็ความลึกของภาพนะครับ แต่รู้ไหมครับ เมื่อผมอธิบายมาถึงจุดนี้ ผมก็เริ่มคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ไอ้เชี่ย nvidia มึงคิดได้ยังไงวะ ถ้างั้นก็แปลว่าเมื่อเราใช้คู่กับ Frame Gen หรือว่า Multi Frame Gen เนี่ย จากเดิมที่เวลาเราใช้ Frame Gen เนี่ย Input มันจะตอบสนองกับแค่เฟรมที่ render จริงๆ เท่านั้น ส่วนการขยับในเฟรมปลอมเนี่ยจะเกิดจากการทำนายจากเฟรมจริงอีกที แต่ reflex2 สามารถแก้ไขตำแหน่งภาพของเฟรมปลอมได้ทำให้ความรู้สึกหน่วงที่ควรจะเกิดขึ้นกับเฟรมปลอมเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนเฟรมจริง หรือก็คือเราสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของภาพได้แม้จะเป็นเฟรมปลอม นี่มันเป็นการแก้ปัญหาของ AI ด้วย AI อีกทีชัดๆ ส่วนเราจะได้ใช้ reflex2 ตอนไหนในเว็บของ nvidia บอกว่าในตอนนี้ reflex2 จะรองรับกับแค่ 2 เกมเท่านั้นก็คือ The Final กับ Valorant นะครับ และจะใช้ได้แค่กับซีรีส์ rtx 50 series เท่านั้น ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยจะได้รับการอัปเดตให้ในอนาคตนะครับ แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีสำลีแปะหัวนะครับ บ๊ายบาย